หลายๆคนลุ้นข่าวดีครั้งใหญ่ หมากโพสต์ภาพคิมเบอร์ลี่ เรียกได้ว่าน่ารักไม่เปลี่ยนจริงๆ หลังจากที่กลายเป็นที่จับตามองแทบจะในทันทีสำหรับโพสต์ล่าสุด บนอินสตาแกรม @mark_ปริญ ของพระเอกซุปตาหมากปริญ สุภารัตน์หลังเจ้าตัวแชร์ภาพถ่ายโมเมนต์พิเศษขณะควงแขนว่าที่เจ้าสาวดีกรีนางเอกคิมเบอร์ลี่แอน โวเทมัส ออกมารับประทานอาหาร 2 ต่อ 2 เพิ่มความโรแมนติกให้กับชีวิตรัก แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้บรรดาชาวเน็ตต้องโฟกัสมากกว่าปกตินั่นก็คือแคปชั่นภาษาอังกฤษ ที่หมากปริญได้เขียนบรรยายใต้ภาพซึ่งมีใจความว่า Cheers the good news เพราะไม่เพียงแต่โพสต์ดังกล่าวจะทำให้แฟนๆ พากันลุ้นและตื่นเต้นกับข่าวดี ที่พระเอกหนุ่มเกริ่นไว้คร่าวๆเท่านั้น แต่ในส่วนของเพื่อนพ้องคนดัง อาทิ ญาญ่าอุรัสยา ณเดชน์ คูกิมิยะ โบ เบญจวรรณ เนยโชติกา ก็ยังเข้ามาร่วมปูเสื่อ รอฟังกับเขาด้วยขณะที่คิมเบอร์ลี่ก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เช่นกัน ด้วยสัญลักษณ์อีโมจิใบหน้าคล้ายกับมีน้ำตาคลอ และหัวใจสีแดงดวงโต โดยแฟนๆ ต่างก็ร่วมกดไลค์กันอย่างล้นหลาม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ